ตำนานหมูสะเต๊ะ สี่สิบ ปีแห่งวงเวียนปากน้ำอยู่มาตั้งแต่ไม้ละ แปดสิบ สตางค์
ป๊าดคุณพี่ตั้งแต่สมัยไหนนะ
จะเป็นร้านไหนไปไม่ได้นอกจากหมูสะเต๊ะสุคนธ์ภัทรจ้า
จะบอก
ว่าดิฉันรีบมากก็คือไปตั้งแต่เขายังไม่ย่างสักไม้
ก็เคยมีคนบอกว่าร้านนี้
คิวแน่นมากของดีปากน้ำมาแกดิฉันก็เลยรีบมา
ใดๆก็คือเตานี้มีความร้อนระอุระดับแรง
พี่ตากล้องที่ยืนถ่ายก็คือเหงื่อตกกันเลยทีเดียว
แต่เพื่อของกินก็คือสู้ค่ะเลยจัดมาลองสิบไม้แล้วก็ขนมปังหนึ่งคู่
ค่าตัวหมูเต๊ะอยู่ที่เจ็ดศูนย์นะส่วนขนมปังสองห้าจ้า
เขาจะเสิร์ฟร้อนๆมาเลยนะจ๊ะ
มาพร้อมน้ำจิ้มถั่วแล้วก็อาจ้า
ตัวหมูคือไม้กำลังดีนะไม่เล็กไม่ใหญ่เกินทานง่าย
หมักมาดีแล้วก็นุ่มมาก
แต่ทีเด็ดขอยกให้น้ำจิ้มเลยเพราะว่าเนื้อน้ำจิ้มก็คือเนียนมากแบบสัมผัสดีงามสุดและที่สำคัญคือหอมถั่วมากจ้าร
สชาติจะออกมันๆนัวๆ
ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายก็คือรสชาติเหมือนน้ำจิ้มถั่วในร้านหม่าล่าแก
ตัวขนมปังย่างมาแบบนุ่มๆเลยแนะนำให้จิ้มกับน้ำจิ้มก็คือเลิศได้ล่ะ
แวะไปลองกันได้จ้ะร้านชื่อหมูสะเต๊ะสุคนธ์ภัทรเปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มครึ่งจ้า